พ่อมึงตาย
สวัสดีครับ
เหมือนใครครับ
โอ้โหมึงใครเข้ามาเต็มเลยวะ คุณครับคุณครับคนที่ตีกระบองอะเพชรอะชื่ออะไรครับ
ตีหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
โอ้ยโอ้ แม่เอ้ย
รู้ไหมนี่คือประตูครับ
ไม่ต้องเข้ามาเลยสัตว์
รู้ไหมนี่คือประตูเมืองอู้
อ๋อ ชื่อบิดใช่ไหมครับ
ผิดอะไร
บิดอ่ะ
อย่างนี้ป่ะปิดคลิป
กูอะชื่อกูต้องอ่านแบบภาษาอังกฤษเว้ย
อ่านว่า
Distribute นี่
มาทำเหี้ยเนี่ย
<laughs> เนี่ยบิชบิช
เฮ้ยมึงมาทำ
ครับโอเคบิช อีนี่ทำอะไร
เอาวะ แป๊บ
แฟบหมูแฟบหมู
ไอสัตว์ไอตายตาย
แฟบหมู
เหี้ย
แฟบหมูแฟบหมู
เรียกแฟบแล้วไอสัตว์
แฟบหมู แฟบหมู
อันนี้ไม่เรียกแฟบแล้ว
เออ
จะใช้คำหยาบไม่ได้
เฮ้ย
ไอเดี๋ยวเขาหายใจไม่ออกต้องเจาะรูให้เขา
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ
หายใจไม่ออกเอา
อ่า
ไออยู่ไหนอ่ะ
โอเค
ตอนนี้คุณรู้สึกถึงอาการหน้ามืดยังครับ
ฮะหน้ามืด
มัน
กด F5 ครับผมไม่ได้หน้ามืด
มืด พูดไม่
เฮ้ยเขาไม่เคยเล่น Minecraft ก็ไปแกล้งเขา
คุณก็
เอาเพื่อนมาให้ว่ะ
อ๋อ
โอเค
ออกทางนี้ว่ะ
ที่นี้ทำไมมีชุดมีดาบอยู่คนเดียววะ
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไร
นี่มึงไปตีไม้มาเดี๋ยวแล้วไปทำดาบจ้ะเฮ้ยเขียวเขียวเขียว
โอ้ยโอ้ย โอ้
โอ
นั่นไง
เฮ้ยกูเจอทอง
้ ฮะ
เจอ
ฮะ
เฮ้ย
ทอง
เอ้ยไม่มีที่ขุดเหล็กอ่ะเอ้ยอย่าขุดไม่ได้
แต่ซิลเวอร์เลย
ขุดไม่ได้
โอ๊ย
โอ้โห
ไปหาที่ขุดทองเอ้ยที่ขุดเหล็ก
กูจะ
เอ้ยทำไมซอมบี้ถือบล็อก
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยดาบแตก โอ้ยยังไม่แตก
มีเลย
เอาไฟดับไฟดับ
อุ้ยอุ้ยยัดแม่เลยโอ้ยมา
เป็นเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเหล็กเต็มเลยเหล็กเต็มเลยเหล็กเต็มเลย
ข้างล่างนี่อะไรไอ้ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เหล็กเต็มเลย
เทพบุตรหินบล็อกโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตีกูหาพ่อเหรอ
ทองทองหูทองบานเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยกูหน่อย
เฮ้ย
ช่วยกูหน่อย
เฮ้ยเหล็ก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 
เออ
อ๋อเหล็กไม่ใช่ทอง
มีปัญหาครับ
เด็กแล้วมาช่วยกูหน่อยเหี้ย
โอ้ ซอมบี้หัวโหนก
ไม่ทราบว่าค้าของยังไงครับ
เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน
ไม่รู้ไม่รู้ โชคดีภูมิโชคดี
นี่ก็ดังจังเลยเฮีย
โชคดีภูมิ
เอ้ยปัก ให้หน่อยดิ
อะไรครับ
โชคดีภูมิ เนี่ยมึงดู
เว้ยเอาไม่ได้
อ้าว
แค่ไป
<laughs>
โง่เลยโง่เลย
เฮ้ยใครวะหัวเกรียนเนี่ย ลบไอ้เหี้ย
โอ้
มาตีแล้วตรงนี้วะ
แมนแมน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยผม
What happened by อะไรเนี่ย by less monster and now it's almost them
เอ อไม่ทราบว่าอยู่ดีของผมก็เกิดกลางแม่น้ำอะครับไม่รู้อยู่ไหน
เอ้ยกูเจอซอมบี้หัวโหนก มานี่เร็ว
อะไรของมึงวะซอมบี้หัวนอก
เยอะ
เอ้ยกูเจอเชสซอมบี้
ฮะ
เชสซอมบี้
กระเป๋าซอมบี้นั่นน่ะ
แป๊บนึงนะไปทำที่ขุดเหล็กก่อน
นี่เชสซอมบี้อยู่นู่น อ้าวมันไม่ตีมึงวะ
เดี๋ยวกูอ๋อ
<laughs>
เออจะตายเลย
บูดิครับบูดิบูดิครับบูดิครับ
โอเคได้2 อัน
บูดิครับตันเลยตันไอ้
อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยตีทำไมมองไม่เห็น
เฮ้ยอย่าปิดทาง
ไอ้ภูมันมองไม่เห็น ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วย
อ่ะโอเคโอเค้
โอ
วางมันมองไม่เห็น
โห เร็วๆเลยไอ้
วางแถวเนี้ย มันมืดครับเดี๋ยวซอมบี้มันสปอนออกมาครับ
เฮ้ย
อ๋อโอเคครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
ปลาเนื้อซอมบี้อัดหน้า มาดิครับมาดิครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวเหล็กมาก่อน
แอน
เฮ้ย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 
เอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย หนักหนักแล้วหนักหนักแล้ว
ครบแล้ว
เออ
<laughs>
คือว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้ครับอยู่หลังผมอะ
เฮ้ยไม่มีไม้กำ
หนักแล้ว
ขุดไม้ตรงนี้ครับโอเค
ตายตายตายนี่
เหี้ย
เฮ้ยทำไมเนื้อผมกลายเป็นเนื้อเดือฮัก
<laughs>
ของใครโดนเหี้ยอะไรปักเนี่ยสัตว์ได้โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยเนี่ยข้างในเนี้ยมีเชสซอมบี้อยู่อะ
ไม่อยากรู้
ต้องมีของแน่นอน
ของอะไรครับ
ไม่ได้ถาม
มันมีเชส
แล้วถ้าไป
เกมนี้มีเอ๊ะมันมีค้างคาวด้วยเหรอวะ
ไง
นี่ดิ แล้ว
เวอร์ชัน
ถ้ามันเป็นเชสเปล่าทำไงดี
นี้มีค้างคาวครับ อุ้ย
เชสเปล่าก็ทุบเก็บมาครับ อย่างน้อยเราก็ได้เชส
ในตอนนี้ใครคิด เราต้องการใส่แท้งหนึ่งคนใครก็ใส่ซับสองคนนะครับ
อันนี้แล้วทำไมไม่มาขุดเหล็กตรงเนี้ยแล้วเอาไปขุดทองตรงนู้นน่ะ
นี่กูมีเหล็กแล้ว
เอ้ยตอนนี้กูอยากได้ตัวแท้งหนึ่งคนว่ะไหนเหล็กมึง
อุ้ยที่ขุดเหล็ก
เอาผมแทงเองครับขออาวุธให้ผมหน่อยแทงให้เลย
อาวุธเหรออ่ะ
อุ้ยเชี่ย
แทงให้เลย
แท้งยังไม่มา
แทงเลยป่ะแทงที่อยู่ใน
เอาดาบ
Left 4 Dead ป่ะ
เอาอาวุธมาครับแทงให้
แทงที่อยู่ใน Left 4 Dead ป่ะ
แทง
ห้องคนละแทงกันนี่เหี้ย ใช่มึงมาตีหิน
อยากแทงไหม
เอามึงอยากตีหินมึงเอาไปเหี้ย
เฮ้ยไอสัตว์ โอเคเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยติดเลย <laughs> เย็ดหมง
เอ้ย
เอ้ยติด
ไอ้ขออาวุธหน่อยเดี๋ยวโหเดี๋ยวบุ้งให้เลยเนี่ย
ฮะ เอาเนี่ยอาวุธ
เอามาเอาดาบมาครับ
นี่
โหในเกมนี้โยนนี้ไม่กลัวโนน่าโอ้โห มันแข็งแรงมากครับสัมผัสได้ถึงครั้งแรกเลย มันดีมากครับ จับทีนี่แทบจะกรุบกร่อนเลยทีเดียว ไอ้แม่ ไม่อยากพูดนะออกคลิป
ไอ้โอ้โหใครไปดองไว้เนี่ยเฮีย
นี่ ทีนี้เราก็มุดเข้าไปได้แล้วครับ
มุดยังไงวะ
เจอผมก่อนนะครับ
อีกคนนึงอยู่ไหนวะ
หุยนี่มันที่สปอนซอมบี้นี่ว่ะ เอาแล้วป่ะเปิดนะ
ผมคนอยู่ข้างในอ่ะ
เปิด
โอ๊ย ลบลบลบ
วู้
มหาอุดนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
แน่จริงก็มาเลยดิ
มีดาบอยู่ไม่ต้องกลัวเว้ย
คนอยู่ไหนเนี่ย คนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
โห
โอ้ย
ดอกดอกแย่ทำได้แค่นี้เหรอสัตว์
ทำไม
ไอ้เหี้ย
ตีผมทำไมเนี่ย
ไอ้เนี่ยไปไหนวะ
กูอยู่ในนี้
ผมถือป้ายไฟเชียร์คนอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้แม่ง drop ทองเอ้ย
ไอ้ตีแม่งทิ้งเลยเนี่ย
drop ไอ้นี่ด้วย หุยเก็บของเก็บของเก็บของให้หมดเก็บของให้หมด
ใช้ pickaxe ปุ๊บ
เฮ้ยมีที่อัปเกรดด้วย
ไอสัตว์ของไอเหี้ยแม่งเอาไปแล้วไอ้สัตว์โอ้โห
เร็วเว้ยเร็ว
อย่างน้อยกูได้เชฟก็ยังดี
ว้าว
เอาด้วย
เอ๊ะ
เออ
เหมือนขาดไปคนหนึ่ง
ไม่นั่งทุบหินอยู่ตรงนู้นไหนเหี้ย
<laughs>
ทำไมมึง นั่งอยู่ที่ใหญ่ไม่รู้
อ๋อเขา
เฮ้ยอันนี้น่า
ศึกษาอยู่
จะเป็นทางไปคุกนะ
เดี๋ยวผมฝึกข้ามของอยู่ครับ กำลัง
ครับ เอ้ยทำไมเหมือนมันอยู่อีกฟากวะ
เอาเฮ้ย เนื้อผมหายไปไหน
อ้าว ยังไงเนี่ย เอ้ยภูมิมันอยู่อีกฟากวะ
เดี๋ยวผมหา Minecraft ก่อนครับไอ้นี่เวอร์ชันเท่าไหร่ครับ
เอ้ยแป๊บนึงนะเหมือนจะมีคนมาบ้านผมแป๊บนึง
เฮ้ย แมนดูดิมีกล่องอยู่ข้างล่างด้วย
ขอตัดก่อนนะ
จากไหนเนี่ย
ไฟไหม้เลย
มึงทำอะไรกันวะเมื่อกี้บึ้มบึ้ม
เฮ้ยอันนี้มันทางน้ำไหลนี่หว่าถ้าเราตามทางน้ำไปนี่โบราณเขาว่าจะเจอสัตว์ป่าครับอุ้ย
ไหนวะ
เนี่ยตามผมมาเลยอุ้ยเฮ้ย
ฮะ
ช่วยกูด้วย
ทำไม
อะไรวะไอ้เหี้ย
creeper อยู่ข้างล่าง
เป็นไร
creeper
ฮะ
creeper creeper นั่นอยู่ที่ไหนเฮ้ย
อะไร
นู่น creeper
วะ
แม่ง
เฮ้ยมีแร่เหล็กด้วย
เฮ้ยทุบ creeper ลงแล้ววะเออ
จบ จบ
เฮ้ยไม่จบอ่ะมัน เอา
ฮะ
มันขึ้นลงลง
ตูม
อุ้ย
โอ้โห
ไปเลยลงไปเลยครับ
เจอลาวา
เฮ้ยช่วย
นะครับเอาเหล็ก
โอ้โหเฮ้ย
คุณเลย
เฮ้ย
emerald emerald
เฮ้ยช่วยกูก่อนได้ไหมเนี่ยก่อนเอา emerald อ่ะ
ปล่อย ช่างมึง
ปล่อยมึงแก่ตายไปสัตว์วางดิ
เออ
โอ้ยโอ้โห
เอ็ม
โอ้โหเป็นทางเอ้ยผมมีดินผมมีดินหลบมา
อ๋อไอสัตว์ ครับ
หลบมาผมมีดินเดี๋ยววางให้
มีหิน
เดี๋ยวเจอโอ้ยจบอ่ะเหอะ
โอเค
ไอ้ข้างบนมีแร่สีน้ำเงินด้วย
เฮ้ย emerald ใช้เหล็กขุด เยี่ยมได้อันเดียว
ไอ้ข้างบนมีแร่สีน้ำเงินด้วย
เหรอ
เนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
โอ้ยเยี่ยม
แค่ทาน
สีมันโอโม่
<laughs>
ไม่มีผมไม่มีไฟนะเนี่ย
นั่นเหรอวะ
อ่าฮะ โอ้ย
ผมมีแต่ถ่านอะ เฮ้ยมีแสงสว่างด้วยต้องไปหาแสงสว่าง
เอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อแสงสว่างกูรู้แล้ว
โอ้โห
เตะแม่งลงไปดิ
ไอ้เนี่ยข้างล่างมีแร่สีโอ้ย
เตะลงไปเตะลงไปเออ
คุณไม่มีไฟใช่ไหม
มีแร่สีแดงด้วย
ไหนวะ
จูคุณไม่มีไฟใช่
redstone อะ
ไหมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
เอานะกูจะวิ่งมานะหนึ่งสอง
อยู่ไหนเนี่ย
ตกลาวา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันแวบมาเลย
คุณไม่มีไฟ ไฟ
ไอ้โหสีแดงเต็มเลย
อุ้ย
มีไฟ
แดงแดง
ไม่มีไฟใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย redstone เนี่ย
มีไฟใช่ไหม
ไอ้ยผมว่าเอ้ยอย่าไอ้ใช้ไฟนี่
มี
ไอ้นุ่นผมว่ามันต้องเป็นทางคุกหรือว่าอะไรแน่เลยนั่นแหละ
เลยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยถามหน่อย
หิน
โอเค
ทางกลับอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราสปาวเอ้ยเดี๋ยวทีพีหาภูมิกันได้
นั่นเด็ ภูมิอยู่ใกล้
อ่ะภูมิก็เล่นเหรอ
แล้วแม่งทีพีมาเนี่ย
ๆครับ
เนี่ยแมนมานี่เดี๋ยว
อุ้ยเจอทอง
อะไร
เนี่ยมึงเห็นป่ะ
มีลาวา
เรื่องเลยนะ
หินตรงนั้นมีเหมือนเป็นตะไคร่จับอะ
มีลาวาไหมวะ ไม่มี อุ้ยทองเยอะทองเยอะ
ทางไปแน่นอนเอ้ยทองอยู่บนหัวจะกิด
ฮะ
เนี่ยทองอยู่เนี่ย
ไหนวะตอนนี้กูขุดทอง
เนี่ยเงยหน้ามองอยู่เนี่ย
ไหนวะ
บนหัวพวกกูอะ
เฮ้ยโอ้โห
ต่อขึ้นไปดิ
เนี่ยเอาหินไปเลยมี3ก้อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงลาวาเด็ปิดลาวาก่อน
ลาวาดิ
ปิดลาวาใช่ไหมแป๊บนึงนะปิดลาวา
กูอยากเล่นมั่งแหละ
มึงก็เล่นดิ
ใจเย็น
ปิดแล้ว
ใจเย็นครับ
เอ้ยมันปิดลาวาแล้ว
ปิดให้หมดดิเดี๋ยวแม่งล่วงทำไงอ่ะตายห่าหมด
ตั้งมึงดีเลย
เอ้ยดิน
โอ้ยอย่าบังกู
เอ้ยข้างหน้ามีน้ำ
เอ้ยถ้าการสันนิษฐานของกูถูกต้องจริง ว่านะ
เออผมว่าข้างในต้องเป็นคุกแน่เลย
คุกอะไรครับ
โอ้
โอ้โห
ทำไม
เดอะฮัก เดอะฮัก
โห
อือ
เอ้ยดี
โอ้โห
ถ้ากูตายอ่ะ
หมดละ
คุณอย่าเอาอีกที่หนึ่งนะ
โอ้โห
ช่วยฝากถ้ากูตายช่วยฝากไปที่รักกูด้วย
อะไรวะ
อุ้ยเย็ดแม่
เนี่ยมันไม่ตีกูไอ้สัส
เดอะฮัก กูเข้าใจแล้วเดอะฮัก
คือ อะไรเปิด
เดี๋ยวกูจะเปิดทางให้
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยน็อตคุณออกมาเดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณมีของอยู่เดี๋ยวของตก
อะไร
จบนี้
โอ้
โอ้ยโอ้โห
เย็ด
ตกลาวาตาย
เฮ้ย
เออเจน
อาวุธ มันมีอาวุธ
น้ำ
น้ำลาวา
น้ำ ของหายหมด
น้ำแล้วพีพัดไม่หาย
อยู่ไหนกันหมด
โอ้ทองหายหมดเลย
บิช
โอ้ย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 เชด
มีคืนด้วย
เฮ้ย
ก็ตีกูจังไอ้สัส
เชด in the spawn camera ricket support in hell
ห้อง
โอ้เลือดหมด
โอเค
ไอ้ตีก่อนเออถังบานเลยครับ
เอาของมันไม่ตกอ่ะ
โดยหมดเลยโอ้โห
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย มีแซนเดลด้วยเอาไว้ขี่
อะไรอะ
อ๋อแซนด์วิช
ไอ้ผมมีเหล็กอยู่ครับ
นะ
เอานี้ไปก่อนเอานี้ไปก่อนเอาทองมาก่อน
ทรอมไปก่อนได้ทรอม
เอา saddle ข้างหลังนี่
ฮะ โอ้ยมอง
saddle อะ แล้วก็เหล็ก
กูแคนเดิลเต็มเลยเนี่ย
แล้วก็ถัง
ของจะเต็มแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยไอพื้นดำๆนี่คืออะไรอ่ะ
obsidian ครับ
ใช้ทำอะไรได้อ่ะ
ไปนรกครับ
ไม่ขุดอ่ะ
ขุดได้ไงไม่มีที่ขุดทองเอ้ยที่ขุดเพชร
อ๋อที่ขุดทองที่ขุดทองนี่ใช้ตั้งที่มีตั้งแต่เกิดครับ
คนละคนละขุดทองกันนี้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยน้ำไหลโอ๊ย
เอา เอา
<laughs> ตายเลยเหี้ย
อะไร
อุ้ยมันเกิดกลางน้ำ
<laughs> ที่เดียวกูอะ
เฮ้ย
เกิดเด็กน้ำไม่ได้เกิดกลางน้ำอุ้ยอะ
Redstone
โหแมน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 มานี่มานี่มานี่ ออกไปออกไปออกไป แล้วหันซ้าย ออกไปออกไปแล้วหันซ้าย
กูเห็นแล้ว
แมนไม่เปิดโอพีเลย
กูเห็นแล้ว
เนี่ยออกไปแล้วหันซ้ายดิ
อันซ้าย
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ออกไปแล้วหันซ้าย
ไหนวะ ปิ้งปองโอ
อาจจะ
กูต้องกอบกู้โลกหลบไปกูจะมา
แทงไง
ฮะ
กู้โลก
แทงเอง
เอาเลย
นี่ เป็นไงล่ะ
เจอกระโหลง
เหลือกี่หลอด
ไม่ตายด้วย เหลือหลอดเดียวครับ
<laughs>
เอ้ย redstone เมื่อกี้
ยังไม่แบบ
เอาไปกินไป
มันไม่ค่อยสำคัญ
โอ้ถ้าเป็นฮอนนี่เกิดแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าบังเอาไว้ต่อวงจร
เอ้ยโอ้โหมีสเต็กด้วยแต่เลือดผมเต็มอ่ะ
ครับ
ตั้งมึงดิ
เฮ้ยไม่เจอเพชรบ้างเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเจอเพชรเลยเดี๋ยวแม่งจบ
เพชรต้องไปนาหลวงครับ
ห้องดีครับ
เขารู้จักไหมวะ
เพชร เพชร
เขารู้จักโรงเรียนหรือเปล่า
นั่นเด็
คำตอบคืออะไรไม่รู้
ไอ้ผมไม่มีที่ขุดอะช่วยคุณพวกคุณขุดไม่ได้
มาเดี๋ยว
นี่มึง cast กันอยู่เหรอวะ
ครับ
มันมีแคส
อุ้ยข้างหลังโอ้ยอะไรวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรวะ
อะไร
สามชาเลย
โอ้ย
ไอ้นี่คุณใช้คุณมีพลังวิเศษปะเนี่ยทำไม มันระเบิดได้อะ
นั่นดิครับ
ไม่รู้ไม่มี
ทำไมอยู่ดีมันระเบิดได้อะ
อ๋อผมกูคาบ TNT ไงแต่จบปะ
โอ้ได้ redstone เยอะเลย
มันเป็นมีสายเลือดฮีโร่เนี่ย
โอ้ยเนี่ยมันบังเลย
เฮ้ย
ไอ้ข้างล่างนี่มีอะไรวะ
ไปหาเพชรกัน
เฮ้ย
ไอ้ข้างล่างนี่มีทางไปครับ
ใช่เหรอ
ไอ้เอ้ยมาขุด
แค่เนี้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหน
emerald ดิ
อีเหี้ย
มาขุด emerald ดิ
ได้ emerald มาแค่อันเดียวเองเอ้ยนี่ไง
เนี่ย 3 2 1ปุ่ม
โอ้
เยี่ยมได้สองอันละ
อันนี้ก็กลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย
เอา
วิท้อง
ลงทางกลับบ้านครับผม
ไอ้ทอง
เดี๋ยวบอกว่าไอ้พี่ภูมิไม่ได้อยู่ที่บ้านอ่ะ
นี่
นั่นเด็
ที่บ้านแล้วเนี่ยเจอทางแล้ว
เฮ้ยโอ
ภูมิมึงเล่นกับเขาด้วยเหรอ
โหเดินผ่านมาได้ไง ไปแหลกแหลกแหลก
เงียบ
ไอ้ภูมิ
เขาศึกษาอยู่
อ่ะ
มึงเล่นกับเขาด้วยเหรอ
เออ เล่นแบบ <laughs> ไปกับเขาไม่ได้อะไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยโอ้ยน้ำไหลน้ำไหล
เดี๋ยวจริงเลยตรงนี้มาลงนี่ได้ไหม
ต้องถึกอ่ะ
อ้าวกูไปแป๊บเดียวหายหมดเลย
ฮะ
ไอ้นี่คืออะไรฟ้า
เหี้ย
ไอ้แมน
อ๋อฟ้า
ฮะ
ไอ้นี่ไปหน่อย teleport ไปหน่อย
เอาไว้ ย้อมสีขนแกะได้แล้ว
โอ๊ย
ย้อมทำไง
ก็เอาไปค้าเป็นที่ตกแต่งบ้าน
บ๊ายบายไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย เงยหน้าตะกิด
อะไรครับ ฮะ
ข้างหลังมึง
เพื่อนรักถั่วเขียวมา
อะไรวะ โอ
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
สองเขียวเลย
กูลงน้ำแล้ว
เหี้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ลาด เฮ้ยดีเร็วเร็วเร็วไอ้สัส
เฮ้ยกูว่ายน้ำไม่เป็น
เหี้ยโอ้
แล้ว
กอกู้กอกู้
ทางแล้วดู
เหี้ย
เอามันเล็งพวกมึงอ่ะ โอ้เรียบร้อย
โอ้ย
กลับมาทางเดิมเนี่ย
เออไอ
โอ้โหเตรียมขุดดินบังเลยเฮีย
แร่สีดำๆใช้ทำอะไรวะ
ฮะ
อะ
ไอสีแร่สีดำๆใช้ทำอะไรวะ
แร่ดำๆเหรอ
ถ่าน
ถ่านครับแร่ถ่าน
มันเป็น
เอาไว้เผา
แร่
ถ่านอ่ะเออเออถ่านมั้ง
darkness
ก็เอาไว้เผาไง
เฮ้ยใครก็
ไอ้มี redstone ด้วยตรงนี้
เฮ้ยใครก็ได้ขอ iron pickaxe หน่อย
ไปแก๊กเหรออ่ะ
โอ้ redstone
pickaxe ใช่ไหม pickaxe ใช่ไหมสัตว์
โอ้ยแหลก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 
pickaxe
เออ เอ้ยอย่าบังเลย
เย่ เย่เย่เย่โอ้ย
หยัดแม่
ตัวใครเจ๋งสุดวะเนี่ย
เฮ้ยแยงมุม
พอๆทุกคนอ่ะ เฮ้ยใหญ่ เฮ้ย
อ้าว
มืดเลย
ทำไมมืดวะ
ไม่จ่ายค่าไฟแล้วเนี่ย
ห้องดิ
ไอ redstone ก็ไม่เก็บโห
เก็บแล้ว
นี่ยังอยู่ตกอยู่นี่6 อันเนี่ย
โอ้ก็ตกไว้อ่ะ เฮ้ย emerald อีกแล้ว
โอ้ยเอ้ย emerald
เรียบร้อย
โอ้
โอ้โห
ทำไมไฟลุก
มึงหยุดระเบิดได้ไหมเนี่ย
ไอ้นี่มีแร่สีฟ้าไม่เอาอ่ะเอ้าเฮ้ย
ฮะ
อะไร
ไอ้ผมเจอทางไปเนี่ยไหนด้วยเนี่ย มานี่เลย
ทางสว่างป่ะ
แค่นี้เอง
หลบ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 หน่อยหลบหน่อย
โอ้โหยัดแม่จะระเบิดแล้วลูก
เอาจริงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยของเต็มว่ะ
เฮ้ยเพชร
ใช่เหรอ
เพชรกันหยัดป่ะ
ไหนไหน
เพชรกันหยัดป่ะเพชรกันหยัดป่ะ
เฮ้ยเพชรกันหยัด
กันหยัดป่ะ
โด
โอ้ไอสัตว์เพชรเหี้ย
ลบลบ
เพชรกูเพชรกู
อ้อ
เพชรกูเย่
เย้
กูได้
ใครได้
ไม่มีใครได้เลยของกูเต็มไอ้เหี้ยเอ้ย
กูได้
ความรู้สึกมันตกนรก
ทำไมวะ
โอ้ยแม่งเจ็บนะสัตว์
เอาอะไร
อะไรวะ
อะไรวะภูมิ
skeleton มั้งเฮีย
มีเนื้อนี่แหละ เอออิ่ม
เออได้ยิน เสียงอะไรเหี้ยผูกนั่งเสียงแกง
แม่งทิ้งกูหมดเลยพวกเฮียเนี่ย
มีสมุดด้วยโหคุณทิ้งหนังสือได้ไงเนี่ย
เหี้ยกูอยากได้ด้วย
หนังสือเป็นบ่อเกิดของความรู้นะคุณรู้ไหม
กูไม่เอาไอ้เหี้ย
ว่ามึงลงมา
คอมกูมี 2เครื่องนี่มึงเล่นได้เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
ทำไมตกวะ
นี่ไงอีกเครื่องนึง
เฮ้ยมีทอง เครื่องกากนะ
เล่นได้ปะล่ะ
เล่นไม่ได้เลยอ่ะไม่ถึงกิกอ่ะ
เล่น Minecraft ไม่ได้อะ
อืม
เกกากบ้านอยู่
ไม่กดวิ่งไงวะ
โน้ตบุ๊กพี่กูอะ
ก็ กดชิปนะฮะแล้วก็เลือกทิศทาง
เล่นหินได้ไหม
ไม่ได้มันต้อง
ไม่ใช่แล้ว
เป็นกิกอะ
เล่นเฟซได้ปะล่ะ
เฮ้ย
เล่นได้กระตุก
กูไม่มีเนื้อกูจะตายปะวะ
โอ้เฟซยังกระตุกอีกเหรอ
อืม
ตายครับไม่มีเนื้อ
เน่ามากอ่ะ
ขี้หายละ
เฮ้ยโอ้โหนี่มัน อ้าว
ใครเขาเปิด
ไอ้เหี้ยแม่ง อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โหเราถึงใต้โลกแล้วเหรอเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
หินใต้โลก โอ๊ย
โอ้ย
ขุดดีขุดเอาไปใช้ได้ปะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไป
มึงจะปิดทำพ่อมึงเหรอไอเนี่ยหลบเดี๋ยวกูขุดเอง
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย เฮ้ยพวกมึงไปทางไหนอะ
หัวใจไม่ออกเออใจกำลังจะหมด
หมอบครับแม่
หมอบเหี้ยเลย
ออกซิเจนจะลอยอยู่ที่ต่ำ
เฮ้ย teleport
ว้า
ไม่ต่ำนะมันตดแล้ว
นี่
หลบไอ้เหี้ย
ลบ เอ้ยมีรั้วว่ะ
ไม่เป็นไร
เออ วิ่ง
เป็นไรวะ
เอา
เฮ้ยโอ้โห
ตัวเดียวเอง
ซัมบี้
กูถามหน่อย
ไม่นอนกันบ้างเลยเนี่ย
เอา เฮ้ยไอ้ภูมิมันก็ลงมาด้วยไอ้เหี้ย
นี่แหละพวกกูเล่น Minecraft กูยังไม่ชอบนอน
อ้าว
นี่ไง
โอ้โห
ไอ้ขอเนื้อให้ดิไม่มีเนื้อ
ธนู ตาเลยดูดิ
ฮะ
ให้ภูมิ teleport มาหาเอาเนื้อดิ
ธนูปักตาไอ้สัส
โอ้เขาตาย
เขาตากรรมการเลยอย่างเงี้ย
ไอ้ภูมิมาแล้วเหรอ
เอ้าแล้วจะกลับยังไงอะ
เอาไอ้เหี้ยไอ้สัส
นั่นน่ะดิ
ไอ้ภูมิไปตายไปภูมิมันอยู่นอนอยู่บ้านอยู่ไหมเหรอ
จิบหายแล้ว
โอ้
ไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวอยู่แต่ในดันอย่างเดียว
กูบอกแล้วมันจะจบที่เราเจอเพชรไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่บ้านเลย โอ้ย
เป็นอาถรรพ์เพชรไอ้แต่เราเจอเพชรเมื่อไหร่แม่งก็กลับหาทางกลับไม่ถูก
กำแล้วเราว่าหาทางกลับก่อนเถอะ teleport มาไม่
ไม่ปรึกษาเลย
ได้กล่าวเลย หาทางกลับอะ โอ้ย โอ้ย
กากกากแหลกแหลก
อัดแฟบก็เงี้ย
มึงอัดให้ใครดูอะ
คนดูครับ
ใครจะดูของมึงวะ
อ้าวพูดอย่างนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยรู้ว่า
โอ้ยนี่มันทางกลับนี่วะ
วะ
เอ๊ะ
เชี่ยแล้วกูเอาพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยแต่
ทำไมด้านนี้มีรถไฟวะ
เป็นเหมืองเก่าครับ
ทำไมมันมีธนูปักตัวกูวะ
<laughs>
เพิ่งรู้เนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
มึงกลับทางไหน
น่าจะทางกลับนะฮะ ตอนนี้พวกแม่งมึงดันไปก่อน
มึงทิ้งกูไอ้สัส
กูหาทางกลับ
นี่ไหมครับ
อยู่คนเดียวดิไอ้เหี้ยแม่งแค่แม่งมีโอ้โหแบบอยู่ดีมี Enderman โผล่มานะไอ้สัส
ชอบลงดันครับ โอ้ นอกลู่นอกทางแล้วเนี่ย หาตรงที่มีไฟ
กูตายแล้ว
โอ้ย
มีไฟใช่ไหม
โอ้โหมึงหาทางกลับไม่เจอเหรอ
เออ
จอกว่ะ กูจำได้ทุกช็อตแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่แถวๆนั้นแหละ
หา หามึงหา พูดงี้มึงหา
มาสัตว์มึงอยู่ไหนมาเลย
ใครหาเจอก่อนล่ะ
โอ้ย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 หนักหนักหนัก
เจอกูเจอแล้ว
เฮ้ยไม่มีบันไดวะฮะ
แล้วหนัก หนักแล้ว
เจอแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ใช่เหรอ
เจอทางกลับแล้ว
หนักหนักแล้ว
อ้าวเหรอเออ
อะไรหนัก
อู้
เชี่ยอะไรวะ
อุ้ย
เชี่ยเนี่ย
ตามกูมาเลยไอ้แมนแมน
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไอสัตว์ไปแล้ว
แมน
ฮะอะไร
เออจะ
ทางกลับอยู่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงไหน
ครับ
อุ้ยเฮีย
อะไรหนัก
โอเค
ซอมบี้ไล่ตามหลังมาไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงชื่อดินี่วะ
ไหนวะ
ตบเกือบตายครับพี่น้องครับ
เออ โอเคไหนวะ
ตะกิดตะกิดเนี่ย
ไหน
เดินผ่านไปอ่ะ
ตรงนี้โดดขึ้นโดดมา
ไหนเฮีย
เหี้ยมา
ไหนวะ
ตรงนี้
ใกล้กว่า
สองตัวเลย
เจอกินอีก
ขึ้นมา
โอ้โห
ขึ้นมา ขึ้นนี่ขึ้นนี่
อืม โหมันซับซ้อนยังวะโอเคขอบคุณครับ
เป็นไง
บ้านใครวะ
โอ้
เป็นที่พักครับสำหรับเหมือง
อืออืออือ
เผา
เดี๋ยวเราจะ ทาง
ทอง
โหนี่จะนอนในเหมืองจริงเหรอครับ
กลับอยู่ตรงไหน
ครับโอ้ยไม่มีขนแก่เลยจะนอนไงอะ
ไอ้ของเหี้ยเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยผมอยากออกไปสู่โลกภายนอกอะครับ
โหอย่างนี้คุณต้องใจสั่งมาแล้วอย่างเงี้ย
อะไร
ไหนวะ
เสก
ห้อง
<laughs>
ห้องดิเนี่ย
ต้องเสกมาแล้ว
อ๋อยังดีครับขำแค่คนเดียว
<laughs> ขำหลายคนนี่แสดงว่าแป๊ก
<laughs> ยังดีขำแค่คนเดียวแล้วเว้ย
เฮ้ยผมยินเสียง Enderman
เนี่ยบุ๊กมึงตัวสายแทงไม่ใช่เหรอ
ครับผมแทงครับ
มึงแทงมึงแทงแล้วกูหนีนะโอเคไหม
เฮ้ยซอมบี้หัวโหนก
มีหัวโน
ผม
เออ
ไม่
เล็กก่อนละ
อืม
เอาไปไป
เฮ้ยผมมันแย่งดาบกู
เฮ้ย
โอเค
ตีไฟอีกเอาไปไป
พุ่งหาเจอได้ไง
อ้าว
จะเอาไม่เชี่ยด่าไป
แมงเมบ
อ้าว
เอาไป
อ้าว
ไม่กินข้าวหิวตายห่า
โอ๊ย
แมนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออว่ะ
เอาไปไปไป
ลืมดูเลยมันไปหน่อย
เอาไป
อันนี้ด้วย
เดี๋ยวกูไปหามึงไอ้เนี่ย
โอ๊ย
พัง
โอ๊ย
โอ้ยเหี้ยทำไมกล่องมันเยอะจังอะ
เฮ้ยกูยึดนะแต่อันเนี้ย
พาร์ทนี้ยาวเว้ย
ไม่กล่องมันเยอะจังอะ
โอเค
การธาตุไฟ การธาตุไฟด้วยเฮียอะไรเนี่ย
โอ๊ย
แรงไฟแรงโอ้โห
เหนื่อย
มึงไปประจนอะไรมาวะ
โอ้ ธนูปักตายแล้วอ่ะ
กูไม่ทรหดเนี่ย
ไม่เจอเฮียของมั่งเนี่ยเฮีย
โอ้โหนี่คนหรือไก่เนี่ยขนเต็มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮียดูดิดูดิ
อะไรวะ
คือว่าซอมบี้มันมาตามทางน้ำอะครับ
เฮ้ยซอมบี้ถือกระดูก
โคตรเจ๋งเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
กระดูกปิวเลย
โอ้โห
เฮ้ยข้างล่างมีทางด้วยมีไฟด้วยคุณดูดิ
อะไร ไฟไหน สู้มันสู้มันสู้มัน
อันเนี้ยข้างล่างมีไฟด้วย
อยากลงไปป่ะ
ไอ้ข้างบนก็ได้นะเว้ย
ไปใช่ไหมมา
ภูมิเล่นเป็นปะวะ
หนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เป็น